สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบพ้อกับยายแหว๋ว Channel คือเก่าค่ะ คลิปนี้ยายแหว๋วสิพาพี่น้อง มาพับกลีบซ้อนของดอกกุหลาบตูม คลิปที่ผ่านมายายแหว๋วก็ลงคลิปวิธีพับดอกกุหลาบตูมเป็นเหรียญโปรยทานแล้ว คลิปนี้ยายแหว๋วก็สิพาพี่น้อง มาเบิ่งวิธีพับกลีบซ้อน มันสิมีสองอย่าง ที่ยายแหว๋วสินำเสนอให้พี่น้องได้รับชม กลีบซ้อนแบบนี้ คือ กลีบซ้อนที่บ่ได้ตัดริบบิ้น กลีบซ้อนแบบนี้คือ เป็นการตัดริบบิ้นความยาวกะ 2 นิ้วครึ่ง เฮาสิตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้น จนกว่าสิได้ 8 ชิ้น 8 เส้น 8 ชิ้น ชิ้นละ 2 นิ้วครึ่งค่ะ แต่ว่าคลิปนี้ยายแหว๋วสิพาพี่น้องมาพับแบบบ่ได้ตัดริบบิ้น สิได้ตัดริบบิ้นเป็นเส้นยาวเทื่อเดียวเลยค่ะ ค่ะ ก็ไปรับชมกันได้เลยค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ที่เฮาจะเตรียมมีหยังแหน่ หนึ่ง กรรไกร สอง ริบบิ้น ริบบิ้นของเฮานี่กะริบบิ้นเบอร์ 2 ตาระฆังก็จั่งสิเฮ็ดง่ายเด้อค่ะ ตาระฆังนี่รู้สึกว่าสิพับง่ายค่ะ ตาระฆังเบอร์ 2 นะคะ หรือตาอะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่ค่ะ อันที่สาม สายวัดความยาวของเส้น เป็นสายวัดก็ได้ เป็นไม้บรรทัดก็ได้ค่ะ ค่ะ กะมาเบิ่งขั้นตอนวิธีพับได้เลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรก เฮาก็จับริบบิ้นขึ้นมา มาวัดความยาว ความยาวเฮาเอาหลักนิ้วก็ได้ หลักเซนก็ได้ แล้วแต่ถนัดเด้อค่ะ แต่ว่ายายแหว๋วสิเอาหลักเซน ข้างเซนติเมตร ความยาวด้านเซนติเมตรนะคะ เฮาต้องตัดริบบิ้นยาวประมาณ 70 75 เซนค่ะพี่น้อง ก็ลบมา 70 75 อยู่นี่ เฮาก็ตัดริบบิ้นออก ตัดปลายแหลมจักหน่อย ขั้นตอนต่อไป เสียบริบบิ้นนี่ สอดเข้าไป สอดเข้าไป ไปออกฮูที่สามเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม นี่ค่ะ ตัวนี้จ่งไว้มันยาวซะก่อน จากนั้นเฮาก็หันพับมา เฮาก็หัก หักเป็นมุมสามเหลี่ยมเด้อค่ะ มันสิเป็นมุมสามเหลี่ยม พับเป็นสามเหลี่ยม เฮาก็บีบไว้ จับปลายริบบิ้นสอด สอดมาก็นับ หนึ่ง สอง สาม มันก็สิมาลอดออกช่องที่สาม อันนี้วิธีนี้คือเฮาบ่ได้ตัดริบบิ้นค่ะ มันก็สิแน่นกว่ากัน เพราะว่าขั้นตอนตัดนั้นยายแหว๋วก็สิสอนเป็นพื้นฐานซื่อๆ อันนี้เฮาพอเข้าใจแล้ว เฮาก็เรียนรู้ไปอีกแนวทางหนึ่งค่ะ บาดนี้เฮาก็กลับมา เฮาก็มาพับ พับลง พับเป็นรูปสามเหลี่ยม หักมุมให้ได้สามเหลี่ยมเพื่อความสวยงามนะคะ เน็กไว้ บาดนี้เฮาก็สอดเข้ามาคือเก่าค่ะ เห็นบ่คะ เป็นไงคะ งงบ่ค่ะพี่น้อง ค่ะ ต่อไปเฮาก็สอดแล้ว เฮาก็หักมุมสามเหลี่ยมไปเรื่อยๆ อะค่ะพี่น้อง เวลาเฮาเฮ็ดกลีบซ้อนนี่ มันสิบ่เรียงว่ากลีบนี้ แล้วก็มากลีบนี้ มันสิบ่ถัดกันไปจั่งซี้เด้อค่ะ มันสิบ่เรียง เรียง เรียง มันสิไปตามช่อง ช่องของเฮาสอดไปสามช่องนี่ มันสิไปตกไส กลับมามันสิไปตกไส มันสิอยู่ มันสิเกี่ยวกับเวลาเฮาสอดเป็นช่องเป็นช่อง มันสิอยู่กับฮูสามช่องนี่ค่ะ สอดเข้ามาแล้วก็หัก หักกลับมา หักเป็นรูปสามเหลี่ยม เฮาก็สอดกลับเข้าไปอีก เห็นบ่คะ เห็นบ่ พลิก สอดเข้าไปแล้ว เฮาก็กลับ หักมุมมาคือเก่า พับเป็นรูปสามเหลี่ยมคือเก่า เน็กไว้ สอดไปอีก งงบ่ค่ะ งงบ่ หักมุมมาอีก หักสามเหลี่ยมคือเก่า ได้แล้วค่ะ กำลังสิงาม ทีนี้เฮาถักมาไกลแล้ว ตัวนี้มันก็แน่นแล้ว เฮาก็ใช้กรรไกรหนีบออก มันจั่งบ่เกะกะ จั่งบ่เคียง เฮาก็หัก หักกลับมา แล้วก็หักเป็นรูปสามเหลี่ยม ถ้าเฮาหักมุมสามเหลี่ยมเสมอกัน มันก็สิงาม ยายแหว๋วสิเฮ็ดช้าๆ เพื่อพี่น้องผู้เพิ่นบ่ทันได้เข้าใจ เพิ่นก็สิเบิ่งเข้าใจง่าย คันเฮ็ดไวผู้เพิ่นบ่เก่ง เพิ่นก็เบิ่งนำบ่ทัน อ้าว มาสิโดดดูแท้ เป็นจั่งใดคะ ยังกลีบซ้อนสุดท้าย หักมุมคือเก่าค่ะ บัดทีนี้ตัวนี้ ตัวมันสิจบนี่ เฮาก็ต้องตัดริบบิ้น เฮาก็กะว่า เวลาเฮาสอด หนึ่ง สอง สาม มันสิอยู่ประมาณใด เฮาก็กะเบิ่ง มันสิตกหว่างใด เฮาก็กะความยาวของระยะที่มันสิมาฮอดสามช่อง เฮาก็ตัดระยะส่ำนี้ค่ะ ตัดไปเลย ตัดเฉียงปั๊บ นี่ พับลงมา บัดทีนี้เฮาสิเก็บสอดเข้านี่เด้บาดนี้ ปั๊บ ง่ายบ่ค่ะ ง่ายบ่ วิธีเฮ็ดกลีบซ้อนของดอกกุหลาบตูม เหรียญโปรยทาน สีขาวก็ตัดกันกับสีเขียว เวลาเฮาเอากลีบซ้อน เฮาก็เบิ่งสี สีใดมันกลมกลืนกัน มันตัดกัน มันสามารถสิเด่น เฮาก็จั่งจับมาใส่ มันสิแตกต่างกันค่ะ อันนี้มันก็สิแน่นกว่า อันนี้มันก็สิหลวมกว่า อันนี้สำหรับคนเฮ็ดที่บ่ทันได้เก่ง มันเป็นพื้นฐาน เฮาก็ตัดริบบิ้น 2 นิ้วครึ่ง แค่เฮาสอดเข้ามาจั่งซี้ สอดเข้าไปจั่งซี้ อันนี้คือแบบพื้นฐานที่ยายแหววลงคลิปไปที่ผ่านมา คลิปนี้ยายแหววก็มาเฮ็ดกลีบซ้อนแบบบ่ได้ตัดริบบิ้น มันก็สิงาม เป็นมุมสามเหลี่ยม ก็แน่น แน่นดีกว่ากันค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปพับกลีบซ้อนดอกกุหลาบตูมมื้อนี้ของยายแหววก็แล้วสรรพเสร็จพอดีค่ะ ยายแหววก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมทุกๆ ท่านค่ะ ยายแหววก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ยายแหววนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง คลิปหน้ามื้อหน้า พ้อกันกับยายแหววอีกคือเก่าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ